สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้มากับการทำ
WatchWhy Channel
Reaction MV เพลงรักนี้ของพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะครับผม
รักนี้ ใช่ รักนี้ Forever
ซึ่ง
ซึ่ง
ได้โทมัสกอง มาเล่น MV ให้
ใช
นะครับผม
่ เอาจริงๆนี่คือไม่ได้ดูตอนที่เป็น teaser หรือว่าดูตัวอย่างอะไรเลยทุกคน
ใช่ไม่ได้ดูเลย
เลยไม่รู้ว่า เพลงเขา
จะเป็นแนวไหนอะไรยังไงใช่
จะเกี่ยวกับอะไรจะเศร้าหรือจะ happy
คือรู้แค่ตอนที่โปรโมทว่าโทมัสก้องมาเล่น MV แค่นั้น
ใช่
ก็เลยบอกว่าพี่เตยเราต้องทำแต่ว่า
เออเราจะมาทำ
เพลงไม่ได้ฟังไม่ได้ดูอะไรเลยแต่ว่ารับประกันความไพเราะเพราะว่าพี่อ๊อฟปองศักดิ์
ถูกต้อง จริง
นะคะ
อืม
ไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ไปดูกันเลยจ้า
นี่หมดอยู่นั้น
โอ้ย นักเรียนเหรอ
สวัสดีครับ
ว้าย
ว้าย
อย่าวิ่งนะลูก
คุณครู
อย่าวิ่งนะลูกคุณครูโทมัส
โอ้ย
สวัสดีครับ
อุ้ยน่ารักจัง
คุณพ่อมาส่งเหรอครับ
อุ้ย โอ้โอ
แม้จะต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้มีเธอตรงนี้ หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม
โอ้ยเคยโดนรังแกตอนเด็กๆเหรอ
รักที่ผ่านมาไม่มีคำว่านิรันดร์
อ๋อ
รักที่จบลงก็มีราคาของมัน
เหมือนจะเศร้านะ
ยิ้มมาแค่ไหน ต้องร้องไห้สักวัน และฉากสุดท้ายทุกครั้งก็เหลือแค่ฉันแต่ฉันก็ปิดตามันไม่เคยรู้ตอนจบแล้วก็เอาใจลงไปรักใครอีกคนมองข้ามทุกความเสียใจแค่ได้รักใครสักคนต่อให้ต้องแลกด้วยสิ่งใด
อืม เพื่อนน่าดุมาก
ก็เพราะฉันแค่ชอบเวลาที่ตัวเองมีความรั
โดนแกล้ง
โอ้ย
ก
โดนอุ้ยโดนไถ
ไถ่
แค่
เงิน
ตัง
มีให้ทั้งใจต้องแลกสิ่งใดก็ยอมรับมัน แม้จะต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้มีเธอตรงนี้ หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม เพราะเมื่อมีเธอข้างกายร่องรอยน้ำตาก็จาง ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้าย
โอ้ย
ที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวด ใครเตือนก็จำแต่การกระทำเหมือนเดิมไม่กลัวเจ็บช้ำเพราะใจมันชาเหลือเกินฉันคงทนไหว
น่ารัก
ขอบคุณนะ
แค่ความผิดหวัง
ให้เงินเหรอ
ถ้าโดนแทงข้างหลังใครจะรู้หัวใจ
<laughs>
ว้ายให้สอน
ฉันแค่
เฮ้ยน่ารัก
น่ารัก
ที่ตัวเองมีความรั
แต่เพลงเศร้าเลยนะ
เออ
ก แค่ได้ให้ทั้งใจต้องแลกสิ่งใดก็ยอมรับมา แม้จะต้องเจ็บเท่าไร แค่ได้มีเธอตรงนี้หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม
ไม่แจกวะ
เพราะเมื่อมีเธอแค่
น่ารักมาก
ร่องรอยน้ำตาก็จางหายฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้าย ที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวดรัก
แต่ว่าเหมือนก็จริงๆความหมายก็ไม่ได้เศร้านะ
นะฮะ
อ้าว พอเป็นเพื่อนกับคนนี้ก็เลยแบบตัวเองก็เลยโดนแกล้งด้วยอย่างนี้หรอ
อืม
อ๋อมีคนถ่ายร
เห็นภาพ
ฉันโชคดีที่ได้มีเธอ
ูป
คอยกอดฉันในวัน
อ๋อ
เอ้าเพื่อนเป็นไรอะ
ที่ ความรักมันเลยสำคัญกว่าบาดแผลที่แล้วมาก็จางหาย
โอ้
อ๋อ
ย โอ้ย
แล้วโรงเรียนนี้ไม่มีคุณครูเหรอคะ
เออโรงเรียนนี้มีคุณครูเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
คุณครูมายัง
ครูมาแล้วเออ
เออเขายังชั่วเอาแล้วทำไมเขาเป็นเพื่อนกันไม่ได้ไง
เออ
เป็นเพื่อนอะไรกันไม่
หรือเป็นพ่อ
เออว่ะ แล้วทำไมพ่อถึงมา
พ่ออาจจะเป็นครูอยู่ที่นี่
อ้าว
เอ้า
เอ้า
คือยังไงอะมีเพื่อน
แม้เคยต้องเจ็บเท่าไร
เพื่อนผู้ชายไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ คือพ่อแบบว่าแอนตี้อย่างเงี้ยเหรอ
แค่ได้มี
เออเนี่ย
พ่อ
เธอ
พ่อ
จริงด้วย
ตรงนี้หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม
เพื่อนผู้ชายเขาก็มีเพื่อนกันไม่ได้เหรอ
เพราะเมื่อมีเธอข้างกันร่องรอยน้ำตาก็จางหาย
หรือเป็นแบบ ไม่อยากให้คบกับเพื่อนที่ฐานะ
ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้คือสุดท้าย
อะไรหรือเปล่า เขาดูแบบเป็นลูกคุณหนูกับ
ที่ฉันไม่ต้องเจ็บปวด
อะไรสักอย่างหนึ่งไหม
ฟ้าดินช่วยเป็นพยานให้รักนี้
กีดกัน
กีดกัน
คือสุดท้าย เป็นรักที่ชั่วนิรันดร์
อ่า
อืมเป็นอาไหมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คุณพ่อค่ะ วันนี้คุณอาแวะมาส่งค่ะ
เออ
คุณอ่ะ
อ๋อ ฝากร้านด้วยนะครับ คุณครู
อืม
อืม
ฟ้าดินช่วยเป็นพยาน
เออยังได้มารู้จักกัน
ก็ดูโอเคน
เออ
ไหม
เออโอเค
ะ
โอเค
เป็นรักที่ชั่วน
แบบ
เราไปก่อนนะ
ิรันดร์
อ๋อ อ๋อให้ไปคิดต่อเองว่าเป็นยังไง
อืม
อ๋อ
ยังรักเธออยู่หรือเปล่า
ก็ใช่นะ
แม้เคยต้องเจ็บเท่าไร
แม้ต้องเจ็บ
แม้เคยต้องเจ็บเท่าไหร่
แค่ได้มีเธอตรง
แค่
แค่
นี้
มีตรงนี
ได้มีเธอตรง้นี้
หัวใจดวงเดียวที่มีให้มันรักเธอได้ไหม
หัวใจ
ขอแบบรักเธอได้ไหมอ่ะ
มีเธอข้างกาย
เดี๋ยวข้างกาย
รอยน้ำตาก็จาง
เออที่เคยแบบทุกข์มาทั้งหมดก็คือหายเลย
เออ
ที่รักนี้คือสุดท้า
ให้เป็นรักสุดท้ายได้ไหม
ที่ฉัน
ก็ยังรักอยู่
เออ
เออเป็นรักที่ไม่ต้องเจ็บปวด
โอเค
นี่น่ารักมาก
อ่าโอเค
โอเคทุกคน จบไปแล้วค่ะ
อ่าฮะ
อ่ะ ก็ เอาตรงเพลงเพราะมาก
เพลงเพอมากเสียงพี่ออฟก็คือเสียงพี่ออฟอะ
เพลงเพราะมาก คือพี่ออฟมาตรฐานการร้องคือที่สุดอยู่แล้วแต่
อืม
อืม
ว่าด้วยความเป็นพี่ออฟอะนึกออกไหมมันก็เลยจะมีแบบกลิ่นอายความเศร้าแต่ว่าพอมาฟังจริงๆแล้วว่ามันก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้น
เออเนื้อเพลงถือว่า ก็จริงๆก็เป็นรักที่ถือว่าโอเคนะ
อืม
สมหวังคือเหมือนกับอาจจะผ่าน อะไรที่มันเจ็บปวดมาบ้างแต่ว่าก็ขอให้รัก
ทุก เออ
ของกับคนคนนี้มันคือรักสุดท้ายได้ไหม
อืมแล้วสุดท้ายได้ไหม
ที่จะเป็นรักที่ไม่ต้องเจ็บปวดอีกแล้วอะไรแนวๆนี้เท่าที่เราตีความได้นะทุกคน
ใช่เออ ใช่
ก็ให้ไปคิดจินตนาการต่อเอา
บวกกับ ใช
เออเรารู้สึกว่ามันสามารถตีความได้หลากหลาย
่
หลายม
เออเออเออ
มากเนาะอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันอ่ะ
าก
อืมอืมอืม
อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นแบบสมัยก่อนอาจจะกีดกันการที่แบบว่าเราชอบเพศเดียวกัน
อ่ะ อืมใช่ใช่
หรือพ่อไม่ชอบให้เพราะแบบ feel แบบน้องก้องจะเป็นแบบลูกคุณหนูหน่อยนึง
แล้วคุณหนู
อาจจะดูมีตังมีฐานะกว่า
ส่วนพี่โทอาจจะแบบว่าไม่ได้มีฐานะเท่าแล้วแบบดูแล้วแบบดูแบบเกเรเกเรหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะแบบว่ากีดกันไม่อยากให้คบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ละว่าทั้งสองคนเขารักกันแบบมีความรู้สึกดีๆให้กันเป็นมิตรภาพหรืออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเหมือนสุดท้ายทุกคนก็แยกย้ายกันไปเติบโตแต่ความรู้สึกที่ยังรักยังผูกพันยัง
อืม เล็กๆโอ้ อืมมันยังเป็นความทรงจำดี
เนาะ ไอสายตาสุดท้ายที่มองกันตอนที่แบบทุกคนแบบโดนแบบบาดเจ็บมีเลือดมุมปากอะไรเงี้ยคือเรา
เออ
ๆอืม
อืม
รู้สึกว่าเออมันดูแบบเศร้าอะไรเงี้ยแบบอย่าง คุณโทแบบน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเออตรงนั้นมันดูเป็นการจากกันที่
ใช่ เจ็บปวด
เออเจ็บปวดแล้วก็ไม่ได้น่าจะไม่ได้เคลียร์กันอีกสมมติว่าถ้าเกิดให้คิดต่อตรงนั้นมันก็อาจจะแบบต่างคนต่าง
อืม แยกย้ายกันไป
แยกย้ายเออ
อยู่ไปเลยอะไรแบบเนี้ยเออ
เด็กด้วยแหละ
แล้วแบบ เราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาเจอกัน
อืม
ใช่
อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ในช่วงเวลาที่มันเหมาะสม
เออ จริงแต่ว่าความรู้สึกดีๆมันยัง
เออ
ยังคงอยู่ใช
คงอยู่เนาะจากการยิ้มสีหน้าแววตาที่มอง
่ อืม
เพราะว่าแค่ได้เห็นเธอทุกอย่างมันก็
อะไรอย่างเงี้ย
flashback เข้ามาในความทรงจำหมดตั้งแต่วันที่เจอ
อืม
จริง
กันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
จริง
จนแบบทุกข์สุขด้วยกัน happy ด้วยกันกินจิ้มจุ่มจนถึงขั้นแบบว่า
อืม
บาดเจ็บด้วยกัน ทั้งจิตใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็คือเด็กโรงเรียนเนี้ยเป็นอะไรมากใหม่
เออ
ทำไมต้องทำร้ายเพื่อน
จริง
จริง
ครูก็ไม่มาเลย
เออ
โหก็มาจ้า
อะไรก็ไม่รู้นะคะ
จริงเอออันเนี้ยก็เลยแบบเออไม่แน่ใจว่ามันเป็นกีดกันด้วยเรื่องความรักหรือว่าเป็นเรื่อง
จริง
อืม
ชนชั้นฐานะ
ชนชั้น ใช่เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะตอนแรกก่อนที่คุณโทจะเข้ามาอยู่ในห้องห้องเนี้ยเรารู้สึกว่าน้องก้องก็ดูโดนกลั่นแกล้งนึกออกปะ
อืม
เดี๋ยวดูโดดเดี่ยวดูแบบไม่ค่อยมี
ดูเป็นที่เพ่งเล็ง
เออ
เพื่อนอะไรเงี้ย
ดูเพื่อนแบบ
อือฮึ
เกเรดูเพื่อน
ใช
เออทำไมแบ่บ
เกเรชอบ
น้องนั่งคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เอาถึงแม้จะมีคนข้างๆแต่แบบเพื่อนๆก็ไม่ได้ react ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ยังมาแบบขโมยเงิน
อื ม
เออ
เออที่อยู่ในซอกตึกอะคือแบบ
ซอก
เป็นเด็กอ่อนแอ
รีดไถอะ
ตรอกอยู่ในตรอกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
จริงดูแบบว่ารีดไถทำไม
เออ ซีนซ่อน
ก็เอออาจจะเป็นไปได้ที่แบบบ้านรวย
อืม
เออ
เพราะว่าเหมือนทุกคนอาจจะเข้าหาด้วยผลประโยชน์
ใส่สเวต
อืม
เพราะว่าตอนที่เขาเดินมาจะขอบคุณเขายื่น
เออ
ให้
เงิน
ยื่นเงิน
ตังค์
ให้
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 เออเขาเลยอาจจะแบบ
ใส่แล้วก็แบบใส่สเวตเตอร์อ่ะใส่แบบ
เด็กอะเด็ก บ้านคนหนูอะเนาะ
เออ
เออ
ตัง
แล้วก็คงคิดว่าแบบทุกอย่างอาจจะแก้ไขด้วยได้ด้วยเงิน
ด้วยเงิน
แล้วคุณโทก็เลยแบบไม่ให้ไปด้วยกันแล้วก็พาไปกินจิ้มจุ่มริมทาง
ไม่ จิ้มจุ่ม
นั่งเล่นดนตรีริมถนน
เล่นกีตาร์เล่นอะไรดิม
แล้วก็เอารูปเพื่อนก็มาแอบถ่าย
ไปฟ้องพ่อ
ร้ายกาจมาก
จริง
จริงทุกคนแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็น feel นี้นะ
เนาะ
อืมที่นี้
เออนั่นความหมายของเพลงก็โอเคนะ
มันคือแบบความรู้สึกดีที่เรามี
เก็บไว้เนาะ
ต่อใครสักคนหนึ่งเก็บไว้มีต่อใครสักคนหนึ่ง
ช่วงเวลาดีๆช่วงชีวิตหนึ่ง
อืมอืม
แล้วแบบว่ามันคือความทรงจำที่ดีไม่ว่าตอนที่เราจะแยกจากกันมันจะเจ็บปวดแค่ไหนแต่
อะไร
จริง
ว่าการที่
ได้กลับมาเจอ
กลับมาเจอกัน
ได้กลับมาเจอกันหรือว่าการที่มีเธออยู่มันทำให้ความเจ็บปวดนั้นมันหายไป
เขา อืม
จริงอยากให้รักนี้เป็นแบบรักสุดท้ายเออเฮ้ยปังมากปังมาก
เออ ปังมาก
ทุกคนถ้าทุกคนแบบ
นะคะ
รู้ detail ของเรื่องที่แท้จริงที่อาจจะไม่ใช่เหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
หรือว่า คิดเห็นยังไง เออมา เมาท์มอยแลกเปลี่ยนกันได้
มา เมาท์มอยบอกเราได้นะว่าแบบเอ้ยยังไงอะไรเงี้ยเออแต่แบบดีอ่ะเรารู้สึกว่าเพลงพี่อ๊อฟคือเพลงที่มันมักจะเป็นเพลงที่มันจะจดจำไปอีกนานนานนาน
อืม
เนาะแล้วตีความได้หลากหลาย
แสนนาน ใช่และตีความได้หลากหลายเพราะว่าค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งอะไรเงี้ยการที่ได้น้องใหม่มาเล่น
อืม
MV แบบอย่าง
อืม
ใช่
ThomasKong อะไรเงี้ยก็น่าจะทำให้ คนรู้จักน้องกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่แฟนเพลงของพี่ออฟหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นผู้ใหญ่ที่เป็นแฟนเพลงอะไรเงี้ย่
อืมใช
ก็จะได้อุ๊ยน้องนักแสดงสองคนนี้คือใครก็ตามอาจจะตามไปพออยากรู้จักน้องๆก็ตามไปดูซีรี
เออใครนะอะไร เออเนาะได้ดูผลงานหรืออะไร
ส์
อืม
ใช
ก็ตามแต่ก็
่หรือว่ามาดู react กับช่องเราได้
ใช
เย
นะคะ
่ทุกค้น ก็ฝากด้วยเนาะทั้งเพลงของพี่ออฟแล้วก็เด็กๆด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างเลยนะทุกคน
ครับ ครับผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย